ไทโกะโอกาจิมะ หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ที่ใช้ชีวิตซ้ำซากในโตเกียว ทุกเช้าคือการเข้าออฟฟิศ ทุกเย็นคือการกลับบ้าน เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือ เพื่อหลีกหนีความเบื่อหน่าย เธอตัดสินใจใช้ช่วงวันหยุดยาวไปพักผ่อน และช่วยเก็บเกี่ยวดอกคำฝอย ที่จังหวัดยามากาตะ ในชนบทที่ห่างไกลสำหรับเธอ นี่คือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง แต่ทันทีที่รถไฟเคลื่อนที่ ความที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ความทรงจำในวัยเด็กเมื่ออายุ สิบ ขวบ ก็หวนกลับมาอย่างชัดเจนเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน ตั้งแต่เรื่องไร้สาระเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญที่หล่อหลอมตัวเธอ เราได้เห็นความรักครั้งแรกที่บริสุทธิ์ของเธอ การพยายามทำความเข้าใจเรื่องการแบ่งแยกเพศชายหญิงที่ยังไม่ชัดเจนในวัยนั้น ทุกความทรงจำสะท้อนให้เห็นถึงความไร้เดียงสา ความสับสน และการดิ้นรนเพื่อค้นหาตัวตนของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ภายใต้กรอบของครอบครัวญี่ปุ่น ความทรงจำเหล่านี้เป็นเหมือนกระจกที่ทำให้ทาเอโกะในวัย ยี่สิบเจ็ด ได้มองย้อนกลับไปทำความเข้าใจกับเด็กหญิงที่อยู่ในตัวเธอ ชีวิตในชนบทไม่ได้ง่ายดายแต่การได้สัมผัสกับธรรมชาติและการทำงานหนักทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง และเธอได้พบกับโทชิโอะเกษตรกรหนุ่มผู้มีวิสัยทัศน์ โทชิโอะสอนให้เธอเข้าใจคุณค่าของชีวิตชาวนา ความจริงใจและมุมมองที่เรียบง่ายของเขา ดึงดูดทาเอโกะเข้าหา โทชิโอะเป็นผู้ที่เข้าใจความรู้สึกของทาเอโกะที่อยู่ตรงกลางระหว่างชีวิตในเมือง กับความโหยหาชนบท การพูดคุยกับเขาเป็นเหมือนการเรียงลำดับความคิดที่วุ่นวายในใจของเธอ เมื่อวันหยุดสิ้นสุดลง ทาเอโกะต้องตัดสินใจ จะกลับไปสู่ชีวิตที่คุ้นเคยในโตเกียว หรือจะเลือกทางเดินใหม่ที่ใจเรียกร้อง ในช่วงเวลาแห่งความลังเล ภาพของทาเอโกะวัยสิบขวบและเพื่อนๆ ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเป็นเหมือนเสียงจากอดีต ที่คอยย้ำเตือนให้เธอซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ทาเอโกะในที่สุดก็เลือกทางที่เธอมีความสุขที่สุด เธอตัดสินใจลงจากรถไฟ และวิ่งกลับไปหาโทชิโอะและเลือกที่จะอยู่ต่อในชนบท เพื่อเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ที่เธอเป็นคนกำหนดเอง Only Yesterday คือบทกวีแห่งชีวิตที่ชวนให้เราย้อนกลับไปสำรวจความทรงจำเพื่อค้นพบว่าตัวตนที่เราเป็นในวันนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากความฝันเล็กๆ ในวัยเด็ก เราได้ทำตามความฝันนั้นแล้วหรือยัง อย่าพลาดชมอนิเมะจิบลิเรื่องนี้ที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณครับ